คุณเชิดจากนครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเชิดอยากที่จะขายฝากที่ดินนะคะ หรือว่ายังไงนะคะหรือขายฝากที่ดินไปแล้ว
ไม่ คือมันจะมีแบบนี้นะครับ เป็น
เชิญเลยค่ะคุณเชิดเล่าเลยค่ะ
เชิดฟังโทรศัพท์อย่างเดียวอย่าไปฟังโทรทัศน์นะถ้าอยู่ใกล้โทรทัศน์เดินออกมาโทรทัศน์ให้เมียฟังเราฟังโทรศัพท์คุยกับผม
ครับครับ ครับครับครับ ครับเดินออกมาแล้วครับครับครับ คือแบบนี้ครับมีที่ดินอยู่
ครับ
มรดก สองแปลงเป็นโฉนดที่ดินติดกันเป็นผืนเดียวกัน มี
ค่ะ
ผู้ขอรับมรดกเรียบร้อยแล้วรวม3 คนนะครับ แล้วมีหนึ่งในสาม นั้นเขานำโฉนด ไปจดทะเบียนขายฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อีก2 คนยังไม่รับรู้เลยแบบนี้จะกระทำได้หรือไม่ครับ
แล้วโฉนดที่ว่าแปลงที่เขาเอาไปขายฝากมีอยู่กี่ชื่อครับ
มี3 ชื่อครับที่ว่ารวมกัน3 ชื่อครับ3 ทายาท3 คนครับ
พี่เชิดอยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
ไม่ผม เป็นสามีของ ผู้ที่มีชื่ออยู่ในโฉนดครับ อยู่
นั่นแหละอยู่อำเภออะไรถามว่า
จากสงขลาครับ อยู่สงขลาครับอำเภอสะบ้าย้อย
อยู่สงขลา
ครับ
สะบ้าย้อย
แต่ว่าที่ดินอยู่ที่อำเภอเมือง
ที่ดิน
นครศรีธรรมราชครับ
เมืองนครเนาะ คือผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ครับครับ ครับ
น่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนก็คือว่า ผู้โฉนดมีที่ดินในโฉนดเนี่ยมีความเป็นเจ้าของร่วมกันอยู่3 คน
ครับ
1 ใน 3จะเอาไปขายฝากเป็นไปไม่ได้เลยครับทำไม่ได้ครับ
นั้นก็ทำไปเจ้าหน้าที่ที่ดินได้จดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วครับ
จดทะเบียนให้เรียบร้อยแสดงว่า
อืม
ครับ
เขาจดให้นี่ก็แสดงว่าก็จดไปบางส่วนจะทำทั้งแปลงได้เหรอครับในเมื่ออีก2 คนไม่ยินยอม
ครับนั้นแล้วผมจะถามคุณถนอมว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่เจ้าหน้าที่เขาทำไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับก็เอาเงินไอ้ผู้ที่รับขายฝากไปแล้วครับ
ทั้งแปลงจดทั้งแปลง
แล้วพี่เห็น หนังสือสัญญาขายฝากไหม
มัน ไม่ครับไม่เห็นหนังสืออยู่ที่ที่ดินครับไม่ได้ไปที่ดินทีครับ เพียงแต่เขา
แต่นี่ยังไงไอ้นี่ผมมีความแปลกใจว่ามันไม่เขาไม่น่าจะทำให้ได้
ครับก็ผมมาคิดแล้วครับว่าจะทำไม่ได้ในเมื่อ 2 คนยังไม่ยินยอมครับ
เดี๋ยว นะคุณ แป๊บเดียวพี่เชิดแป๊บหนึ่ง
ครับ
คุณกสินติดต่อ หัวหน้าฝ่ายกฎหมายของสำนักงานที่ดินที่เขมราชให้ผมที่โพไซที่เขมราชที่อุบล
ครับ
โทรหาที
ครับครับ
พอดีผมใช้มือถือ
อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันสามารถทำได้หรือไม่
นะ
ว่าทำ TikTok อยู่
ทำ TikTok ใช้มือถือทำ TikTok ไม่งั้นผมจะโทรกลางงานโทรเลยรีบโทรเลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ดินทุกตารางนิ้วอ่ะคืออย่างนี้คือเอาตรรกะนะไม่ต้องเอาหัวนี่นะ
ครับ
เอาหัวแม่มือคิดนะ
ครับ
คือที่ดินเนี่ย
ครับนั้นผมก็คิด ผมว่านี่ทำไมเจ้าที่
พี่เชิ ดฟังนะพี่เชิดนะผมว่าเชิดเนี่ยเป็นเขยนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับผมเป็นเขยครับแต่ว่าคือ
แต่เขาเข้าใจละเอียดไม่ครบถ้วน
ผมถาม เมื่อกี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้เห็นตัวสัญญา
เห็นตัว สัญญาเพราะฉะนั้น
ครับ
อาจจะฟังเขาพูดมาเฉยๆนะครับพี่เชิดหยุดก่อนนะหยุดพูดก่อนนะ
ครับ ไม่ไอ้เจ้า1 ใน 3เขายอมรับแล้วว่าเขาไปจดขายฝากแล้วครับเขามาบอกญาติเขาอีก2 คนนะครับ
เขาโกหกเอาเป็นไปได้ปะ
<laughs> ไม่ทราบกันครับเดี๋ยวเขาบอกว่าจดเรียบร้อยแล้ว
นี่ไงผมบอกให้พี่เชิดหยุดพูดก่อนไงพี่หยุดพูดก่อนนะหยุดพูดเตือนหยุดแรงก่อนตาหยุดก่อนตา
ครับ ครับครับครับ
เพราะว่าผมฟังแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะพี่เชิดไม่ใช่หรอกที่ดินนี่นะผมจะบอกให้นะที่ดินเนี่ยนะที่ดินเนี่ยมีอยู่กี่รายล่ะที่ดินนะ
12ครับ
12 ราย12รายมีชื่อเป็นเจ้าของอยู่3
ครับ
คนใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
อืม
ถึงได้แยกกันสวนไหมว่าของใครอยู่ตรงไหนของใครอยู่ตรงไหน
ไม่ที่ครับไม่ได้แยกที่
รวมกันหมด
ไม่ได้แยกกันที่
ถึงในโฉนดนั้นถึงในโฉนดนั้นมันบอกไหมว่าของใครกี่รายของใครกี่ราย
ไม่บอกครับไม่บอกรวมกันหมดเลยครับ
ไม่บอก ก็แปลว่าทั้ง3 คนนั่นเป็นเจ้าของถูกตารางนิ้วถูกไหม
ใช่ถูกครับถูก
เมื่อเป็นเจ้าของถูกตารางนิ้ว1 ใน 3เอาไปทำการขายฝากกับเจ้าพนักงานที่ดินให้กับคนอื่นถึงจะถามมาแล้วไอ้คนนั้นเนี่ยของมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ผมเป็นสงสัยดีกว่าครับ
ถ้าพี่เชิดเป็นเจ้าพนักงานที่ดินพี่จดทะเบียนขายฝากให้เขาไม่ล่ะ
ลองถามแล้ว
ไม่ผมกลัวว่าเขาจะเอาหลักฐานของเราไปบัตรประจำตัวกับ
เท็จอย่างเงี้ยเหรอทำเอกสาร
โอ้
อันนั้น
เท็จ
ไม
หนัง่สือมอบฉันทะอะไรไปฮอกไปเส้นปลอมมันนั้น
ถ้า ปลอมกันถ้าปลอมกันถ้าปลอมกันทุกดำเนินคดีนะถ้าปลอมทุกดำเนินคดีก็หาทำเอกสารปลอม
ผมว่าพนันแต่ผมไม่ได้ไปที่ดินที่ อันนั้นผมว่ากลัวว่า
อืม
ทำไมนั่นเจ้าที่เขาไม่จดให้แล้วว่าไม่มีหลักฐานบัตรประชาชนกับหนังสือมอบฉันทะนั้น
อืม
เขาจะปลอมไปสองคนแล้วก็ไปซึกยืน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้นะถามที่ฟังแรกรู้สึกว่ามันผิดปกติอยู่นะไม่น่า
ครับนั่นนะ
เพราะว่า
จะเป็นไปได้
ครับครับ
เจ้าหน้าที่
เอาปนีตาเอาปนีตาเติ้นบอกเมียเติ้นนะ
ครับถึงพี่น้องที่ช่วยปลือพี่น้องที่ช่วยปลือครับครับ
ช่วยปลื้อล่ะเติ้นก็เติ้นบอกเมียเติ้นแหละบอกเมียเติ้นแล้วบอกว่าไปเอาบอกเมียนะจะไปหาเจ้าหน้าที่ที่ดินที่อำเภอที่
จะใช้ปรือใดพยายามติดต่ออยู่ ขอดูสัญญาขายฝาก
อำเภอเมืองนครครับอำเภอเมืองนคร
นครศรีธรรมราชนะ ไปตรวจสอบเลยไปตรวจสอบแล้วว่า โฉนดที่ดินที่มีชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ยตอนนี้ได้นำมาจดทะเบียนขายฝากไหม
ครับครับ
ไปถามเลยไปถามเลยเพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาฮอกเตินนั่นน่ะ
อืม
ฮอกพี่ฮอกน้องนั่นน่ะ
อะไรนี่เขาพี่น้องกันสามคนนั้นพี่น้องกันครับ
เพลอๆนั่นเพลอๆนั่นอาจจะไปทำกันแบบว่าไม่ชอบโดยกฎหมายไงไม่จะจดทะเบียนขายฝากที่แท้จริงไงแต่ว่าไปบอกว่าขายฝากเอาไว้เ
ครับ
อื
อาโฉนดไปว่างไว้กับเจ้าของเงินเฉยๆเอาเบียร์เข้ามา
ม เออเป็นไปได้
มาแต่เขาไปสำนักงานที่ดินเขาบอกว่าไปสำนักงานที่ดินครับ
อาจจะทำแบบนั้นไม่ได้ไปจด
เขาบอกเฉยๆไงแต่ว่าเราไม่เห็นความจริง
แต่เขาฮอกเลยเขาฮอกได้เพ่แหละเหมือนเติ้นไม่เห็นที่ล่ะ
ครับครับ
เติ้นอย่าไปเชื่อที่เขาบอกมดทุกอย่างเลยต้องฟังผมมั่งเลย
ครับครับว่างครับว่างครับ
ถ้าเขาฮอกเติ้นล่ะผมฟังแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะ ทีมงานบอกผมด้วยครับว่าติดต่อท่านได้ไหมท่านไม่ได้รับสายใช่ไหมคุณพลปาสานะพี่พลไม่ได้รับสายนะจะถาม
ครับครับ
แน่ใจเลยว่ามันไม่ได้อะ จะไปขายฝากในคุณนี่ถ้ามีผัวเมียเนี่ยเขายังให้เมียไปเซ็นรับรอง
ใช่จะกู้หนี้ยืมสิน
ได้มีทั้งสามคนน่ะคนเดียวไปทำคนเดียวไม่ได้ยืนยันพี่เชิด
อืม
ครับ
นะยืนยันถ้าเจ้าพนักงานที่ดินไปทำอย่างนั้นฟ้องเจ้า
ครับครับ
ละเลยอะ
พนักงานที่ดินอีกสองคนฟ้องเลย
ละเลยต่อหน้าที่เลย
อ้าวแต่ก่อนฟ้องเขาก็
ฟ้องเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาได้ส่วนหลักฐานแล้วมันมีครบเขาเราจะฟ้องยังไงนอกจากฟ้องว่าเขาไปปลอมเอกสารเท่านั้นแหละ
แล้วก็ต้องไปเล่นเรื่องของการทำเอกสารเท็จอีก
ต้องไปดูหลักฐานว่าคนคนนั้นเนี่ยถ้าเขาจดขายฝากไว้แล้วจริงๆเนี่ยเขาเอาอะไรมายืนยันกับอีกสองคนที่มีกรรมสิทธิ์อยู่ในโฉนด
ครับครับครับ ครับครับ ครับใช่ครับครับครับ
แล้วก็ตรวจสอบเสียไอ้ได้ความจริงตรงนั้นก่อนนะตอนนี้เป็นเรื่องเล่าจากปากนะครับยังเชื่อไม่ได้เพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าพนักงานที่ดินจะรับจดทะเบียนขายฝากทรัพย์โดยที่อีกสองคนที่มีชื่ออยู่ในโฉนดไม่ได้ยินยอมโอ
ครับ ครับครับ
อืม
เคนะตอบตามนี้ก่อนพี่เชิด
ครับ ครับโอเคครับ ครับครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถนอมครับพี่ถนอมขอบคุณมากครับ